เราก็จะมาแนะนำวิธีการผสมตัวซูเปอร์ไบโอฟิตนะคะ ตัวนี้นะคะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีถัง ถังนี้จะเป็นถัง สิบหก ลิตรนะคะ หรือว่าลูกค้าที่ใช้ถัง ยี่สิบ ลิตร ก็สามารถใช้ได้นะคะ แล้วจะมีแก้วน้ำไว้สำหรับละลายตัวซูเปอร์ไบโอฟิตของเรานะคะ แล้วจะมีช้อนแกง ช้อนแกงนี่จะมีปริมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ กรัมนะคะ อ่า เราต้องละลายตัวนี้ให้ละเอียดก่อนนะคะ ถัง สิบหก ลิตรสามารถผสมได้ หนึ่งถึงสอง ช้อนแกงนะคะ อ่า เราจะผสมไปเลยนะคะ ถ้าตัวนี้เราจะผสมแบบเข้มข้นไปเลย ถ้าลูกค้าท่านใดที่จะผสมตัวอื่น เราแนะนำให้ลดไบโอฟิตลงครึ่งหนึ่งนะคะ คนให้ละเอียดเลยนะคะ ตัวนี้สามารถผสมกับตัวฮอร์โมนหรือปุ๋ยยากำจัดแมลงได้หมดเลยนะคะ คนให้ละเอียดไปเลยค่ะ จากนั้นถ้าละเอียดเสร็จแล้วเราเทลงไปเลยค่ะ ตอนนี้เราไม่ผสมตัวอื่นนะคะ เราเอาแบบเข้มข้นไปเลยเนาะ ถ้าเราเติมน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถนำไปพ่นในผักสวนครัวของเราได้เลยนะคะ ตัวนี้ ค่ะ เราจะแนะนำว่าถ้าพืชของลูกค้าเป็นโรคแล้วนะคะ เราแนะนำให้พ่นสามวันครั้งอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ แต่ว่าถ้ายังไม่เป็นโรคเราแนะนำว่าให้พ่นเจ็ดวันครั้งอย่างต่อเนื่องได้เลย จะทำให้ผลผลิตลูกค้าดีขึ้นสวยงาม แค่ราคาเพียง หนึ่งร้อยแปดสิบบาทคุ้มค่าคุ้มราคาค่ะ